เขมรลั่นสุดตัวบอกทุ่มสุดขีดไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้เจอกับนักกีฬาประเทศไทยอย่างไรก็เชื่อว่านักกีฬาเขมรจะสามารถสู้ประเทศไทยได้อย่าง 100% อาจจะเสียเปรียบเรื่องของประสบการณ์แต่เรื่องความสูงและสัดส่วนสรีระก็ไม่ได้ต่างกันมากถ้าเปรียบเทียบไม่ออกก็ให้นึกถึงมวยไทยกับมวยเขมรสิถ้ารูปร่างพอกันก็อาจจะสามารถสู้กันได้อยู่แหมตรรกะวิบัติอีกแล้วนะครับอันนั้นมันมวยไทยนะครับอันนี้มันวอลเลย์บอลนะพี่แกครับและสาเหตุที่เขมรพี่แกมั่นใจว่าสู้ประเทศไทยได้โดยเฉพาะทีมวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้หลักฐานการอ้างอิงจากยิมฝึกซ้อมอีกแล้วบอกว่าได้รับประสบการณ์ฝีมือแล้วก็ถ่ายทอดความรู้จากนักวอลเลย์บอลชายมาสู่นักวอลเลย์บอลหญิงทีมเขมรเพราะฉะนั้นเนี่ยความแข็งแกร่งก็คงจะไม่ต่างกันมากเจอกับชาติไหนเราก็สามารถสู้ได้อย่างน้อยๆต้องได้เซตมาบ้างแหละถึงจะแพ้บ้างบางเซตโดยเฉพาะประเทศไทยถึงอาจจะแพ้3เซตรวดแต่ก็เชื่อมั่นได้ว่าสกอร์จะเป็น 21-25 21-25 และ 21-25 แหมนี่เรียกว่ารู้ผลล่วงหน้าก่อนแข่งอีกนะครับและวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณไปรับชมคอมเมนต์ของโค้ชออนไลน์เขมรฮะคุณผู้ชมฝีปากนี่เรียกว่าโคตรประการจริงๆเก่งกว่าพี่เวียดนามก็พี่เขมรนี่นะฮะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคอมเมนต์แอดมินให้คุณผู้ชมไปดูคลิปวิดีโอในการฝึกซ้อมของชาวเขมรกันก่อนดีกว่านะครับที่เขาบอกว่านี่คือการฝึกซ้อมมหาโหดโหดที่สุดตั้งแต่ที่เคยมีมาโดยเฉพาะนักวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยไม่เคยมีการฝึกซ้อมที่โหดขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
นี่คือภาพบรรยากาศในการฝึกซ้อมของทีมวอลเลย์บอลหญิงของเขมรเราปีนี้เป็นปีแรกนะวิธีการซ้อมก็เหมือนกับหลักสากลทั่วไปไอ้รูปที่ก้อนหินติดอยู่ข้างบนนี่เป็นรูปนักวอลเลย์บอลชายของเขมรที่มีชื่อเสียงมากๆเก่งมากๆเลยทีเดียวดูโค้ชจะทำให้ดูนะต้องกระโดดขึ้นแบบนี้ดูอีกหนึ่งครั้งและจำไว้นะนักเรียนทุกคนต้องทำแบบนี้เท่านั้น
แบบนี้เหรอคะ
ใกล้เคียงแต่ก็ยังไม่ดีพอเอาใหม่สิ
ไอ้ยะ ใช่ค่ะต้องทำแบบนี้
เอาละอีกคนหนึ่ง
ตีไปไกลเลยนะคะ โอ้ยตีไม่ผ่านเน็ตนะคะขอโทษทีค่ะขอใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ แหมรอบนี้ผ่านคิดว่าปีนี้ยังไงเนี่ยก็อาจจะสามารถสู้ประเทศไทยได้นะฮะไม่คิดว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเราจะพ่ายแพ้แบบขาดลอยนะฮะเพราะว่าเราก็ซ้อมกันอย่างเข้มงวดนะฮะก็อย่างที่เห็นใน VTR นะฮะและนี่แหละครับคือการฝึกซ้อมแบบมหาโหดแบบมาราธอนที่เขากล่าวอ้างกันมานี่มีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอเลยนะไม่ได้พูดปากเปล่านะและวันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาคุณไปรับชมคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาโดยเฉพาะโค้ชออนไลน์รวมไปถึงชาวอาเซียนของเราด้วยถ้าเกิดว่าคุณพร้อมกันแล้วก็รับชมวิดีโอถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง OneMaster Channel ของเราด้วยนะครับเพื่อที่คุณผู้ชมนั้นจะไม่ได้พลาดข่าวสารด้านการกีฬาและคอมเมนต์สุดฮาในช่องนี้คลิปนี้มีแต่หาสาระไม่ค่อยจะมีหรอกครับถ้าเกิดว่าคุณพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยครับคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาคนนี้ได้มาพูดถึงทีมวอลเลย์บอลหญิงของเขากับของเราไว้ว่าคือความแตกต่างเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผมดูวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการซ้อมของประเทศไทยแล้วเนี่ยทางเราก็คิดว่าเราก็อาจจะสามารถสู้ประเทศไทยได้อยู่แล้วใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดถ้าคุณมีใจ รับรองว่าอะไรคุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้ ต่อให้พวกเขาจะแข็งแกร่งดุจภูผา แต่พวกเรานั้นก็ต้องเป็นดั่งลาที่สามารถปีนบนภูเขาได้ เดี๋ยวก่อนนะครับ ลามันปีนภูเขาไม่ได้นะ มันไม่ใช่เลียงผา ลามันเป็นสัตว์ที่แบกของหนักไม่ใช่เลย คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นโค้ชออนไลน์คนนี้ของชาวเขมรได้มาวิเคราะห์เกมในครั้งนี้ไว้ว่า
คือประเทศที่น่ากลัวที่สุดนั่นก็แน่นอนว่าต้องเป็นประเทศไทยรองลงมาก็น่าจะเป็นเวียดนามรองลงมาอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ประเทศที่เราคิดว่าเราจะสามารถชนะได้อย่าง 100% คือมาเลเซียอย่างน้อยๆแต้มอาจจะสูสีกันและอาจจะวัดกันในเซตที่ 5 เลยก็ได้เนื่องจากพวกเขาไม่เคยได้แชมป์เลยสักปีหนึ่งในการแข่งขันอาเซียนและมาเลเซียก็เป็นทีมบ๊วยตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสดีที่ชาวเขมรของเราหรือสาวๆของเราเนี่ยจะสามารถคว้าชัยชนะมาจากเขาได้และมาเลเซียเขาจะรู้ว่าเราสามารถเอาจริงและเล่นจริงเราจะน่ากลัวขนาดไหน
คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งได้มาสมทบกับผู้ชายคนนี้ที่เป็นนักวิชาการคนแรกไว้ว่า ไม่ใช่แค่มาเลเซียที่เรายังจะสามารถเอาชนะได้ แต่ฉันเชื่อว่าเราอาจจะสามารถสู้ประเทศไทยได้แบบสูสีคู่ขี้เลยทีเดียวด้วยศักยภาพและกายภาพมันไม่ค่อยแตกต่างกันนะการวิเคราะห์เกมของฉันมีโอกาสความเป็นไปได้ถึง 75% ถึง 90% ด้วยซ้ำรู้อะไรไหมความแตกต่างมีอยู่แค่อย่างเดียว เรื่องของสีเสื้ออย่างไรล่ะประเทศไทยแน่นอนว่าพวกเขาต้องใส่สีแดงมาข่มขู่เราเพราะกัมพูชาของเรารักในการใส่สีขาวและสีฟ้าเป็นอย่างมาก สีเสื้อจะเป็นตัวบ่งบอกถึงชัยชนะของพวกเรา และวันนั้นพวกเราจะใส่สีแดงเหมือนกับประเทศไทยและลงแข่ง นั่นไงตะกาวิบัติอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาคนนี้ได้มาพูดถึงนักกีฬาประเทศไทยไว้ว่า คนที่น่ากลัวที่สุดภายในประเทศไทยเขาชื่อว่าอัชราพรคงยศและชัชจุออนโมกศรีพิมพิชยากกรำ3คนนี้เขาเป็นดังศิลปินเคป๊อปของประเทศเกาหลีที่ชื่อว่าแบ็คพิงเดี๋ยวนะครับวงแบ็คพิงเขามีกัน4คนไม่ใช่3คนนะครับผมว่าคุณน่าจะจำศิลปินผิดวงแล้วคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งได้มากล่าวสมทบกับความคิดเห็นล่าสุดนี้ไว้ว่าจะแข็งแกร่งจะยิ่งใหญ่สักแค่ไหนแต่ถ้าเกิดมาเจอนักวอลเลย์บอลชายต่อให้เป็นทีมระดับโลกเขาก็อาจจะแพ้ทีมวอลเลย์บอลชายของประเทศของเราก็ได้นะแน่นอนว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงของเรานั้นอ่อนแอประสบการณ์อาจจะไม่สามารถสู้ประเทศไทยได้เลยในตอนนี้แต่ฉันก็เชื่อมั่นว่าในอีกไม่เกิน2ปีนี้ skill ความสามารถทักษะของนักกีฬาและพื้นฐาน business แต่ละขั้นจะเทียบเท่าประเทศไทยได้อย่างแน่นอนนี่เป็นก้าวที่ไม่ใช่ก้าวแรกแต่นี่คือก้าวที่8แล้วอีกแค่2ก้าวจะเป็นก้าวที่10เหมือนกับประเทศไทยโอ้พระเจ้าผมไม่เคยเห็นมนุษย์คนไหนที่ก้าวจากบันไดขั้นหนึ่งขึ้นไปเหยียบขั้นที่8ได้โดยใช้วิธีการก้าวแค่ก้าวเดียวอย่างที่คุณว่าคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นสุภาพสตรีได้มาเปรียบเทียบนักกีฬาไทยกับนักกีฬาชาติกัมพูชาไปว่าขอบคุณสำหรับเครื่องมือทางการกีฬาที่พระคุณมอบให้กับพวกเรานะคะรวมไปถึงผ้าก๊อซพันแผล ผ้าโพกหัว และทุกๆอย่างที่คุณมอบให้กับชาวกัมพูชาของเรา เชื่อว่าอีกไม่นานเราจะสามารถแข็งแกร่งได้เหมือนกับคุณอย่างแน่นอนซีเกมครั้งนี้พวกเราจะทำให้คุณดูว่าในระยะสั้นๆเท่านั้น เราก็สามารถก้าวข้ามความเป็นไปไม่ได้ให้กลายเป็นได้ โดยการสามารถเอาชนะมาเลเซียไปคือ 3-0 ถ้าคุณไม่เชื่อเรื่องนี้แสดงว่าคุณอาจไม่ใช่สายมูเตลู
โอ้ต่อให้ผมสายมูเตลูหรือสายคาดเอวผมก็ไม่เชื่อครับ
คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวกัมพูชาคนนี้ได้ออกมาวิเคราะห์เกมที่ไทยนั้นกำลังจะไปเจอกับกัมพูชาในซีเกมที่กำลังจะเจอกันในเร็วๆนี้ไปว่า เราได้เปรียบประเทศไทยเต็มๆเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยมาแข่งที่บ้านของเราสภาพอากาศบ้านเรานั้นอาจจะร้อนกว่าประเทศของเขาด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการเผาผลาญความอึดเรานั้นอึดกว่าประเทศไทยอย่างแน่นอน ความร้อนนะคะความร้อนนี่แหละจะเป็นตัวจัดการประเทศเขา คุณคอยดูได้เลยร่างกายจะเกิดอาการอ่อนล้าจากที่เขานั้นได้นอนพักผ่อนน้อย และสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวเราจะได้เปรียบเขา
แหมขนาดสถานที่แข่งยังไม่ติดแอร์เลยมันก็คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
จบจากคอมเมนต์ของชาวกัมพูชากันสักทีฮะคุณผู้ชมต่อไปนี้เดี๋ยวเราไปรับชมคอมเมนต์ของชาวต่างชาติกันบ้างครับว่าเขาจะมีทัศนคติอย่างไรในความคิดสุดโต่งของชาวกัมพูชากันฮะคอมเมนต์แรกครับคุณผู้ชมมาจากประเทศอินโดนีเซียเจ้าเก่าได้มาพูดถึงกัมพูชาไว้ว่าขอยืนไว้อาลัยสงบให้กับประเทศของคุณเป็นเวลา1 นาทีเพราะประเทศของคุณจะพ่ายแพ้อย่างราบคาบตั้งแต่แมตช์แรกที่ได้มาเจอกันคุณหวังว่าคุณจะสามารถเอาชนะประเทศมาเลเซียได้แต่ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะมาเลเซียอาจจะเก่งกว่าคุณ10 เท่านี่ไม่ได้พูดปากเปล่าและไม่มีหลักฐานนะถ้าไปเชื่อไปย้อนกลับดูในซีเกมครั้งที่ผ่านมามาเลเซียก็ไม่ใช่ว่าทีมที่อ่อนแอที่สุดนะถ้าเทียบกับประเทศของคุณแล้วกัมพูชาและคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียอีกคนนึงก็ได้ประกาศสมทับเพื่อนเขาไว้ว่าพูดได้ดีคุณก็รู้อยู่ว่าประเทศของเขามันก็ได้เท่านี้เก่งจริงๆเลยนะนักเลงโซเชียลเก่งแต่การพิมพ์ถ้าเจอกันจริงๆฉันจะขอตะบันสัก2 ทีเผื่อเขาจะมีความคิดบ้างเก่งแต่การคอมเมนต์เนี่ยแหละพอเอาเข้าจริงก็ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งหวังว่าจะสามารถเอาชนะมาเลเซียได้ความคิดของคุณมันก็แค่ความฝันตื่นซะเถิดตื่นจากความฝันสักที
อุ้ยอย่าพูดตรงขนาดนี้สิครับเดี๋ยวกัมพูชาก็อกแตกตายพอดี
คอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้ออกมาวิเคราะห์เกมโอกาสที่ไทยจะเจอกับกัมพูชาไว้ว่า
คือเรื่องนี้นะคะเดือดว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันแทบจะเป็น 0% นะฮะเพราะเขาจะตกแต่รอบแรกนั่นแหละค่ะ
ความฝันของพวกเขาเนี่ยมันแย่จริงๆเลยนะคะเหมือนกับตอนที่เขาปลูกพริกแต่พริกมันไม่ออกดอกอะค่ะประมาณนั้นเพราะพริกต้นนั้นเป็นเพศผู้ไม่ใช่เพศเมียค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยากพอๆกับการปลูกต้นมะพร้าวตัวผู้ที่จะไม่ออกลูกให้ผลผลิตนะฮะและเพราะแบบนี้ละฮะประเทศของเขาเนี่ยจึงไม่มีวันที่จะได้เจอกับประเทศไทยอย่างแน่นอนเลยฮะถ้าเป็นเวียดนามก็ว่าไปนะคอมเมนต์ต่อมาครับคุณผู้ชมเป็นชาวอินโดนีเซียคนนี้ได้ออกมาต่อว่าชาวกัมพูชาไว้ว่า
ทำอะไรเนี่ยก็ทำให้มันพอดีตัวพวกคุณหน่อยนะ
อย่าอวยให้มันมากเกินไปอวยจนไม่ดูนั่นดูนี่อวยจนไม่ดูสภาพนักกีฬาว่ามีความพร้อมมากหรือเปล่าพูดอะไรให้มันอยู่ในกรอบความเป็นจริงบ้างตีแต่โม้อยู่นั่นนะเอาเวลาเนี่ยไปพัฒนาชีวิตคุณภาพให้ดีก่อนไหม เลิกพูดเยอะเลิกแสดงออกหน้าออกตาสื่อโซเชียลได้แล้วเพราะต่างชาติเขาเลอแต่ถ้าคุณยังไม่หยุดและฉันจะแฉว่าบ้านของคุณนั้นมีผู้นำเผด็จการโอ้โหถ้าพูดแรงขนาดนี้เดี๋ยวเขาก็ช็อกตายพอดีนะครับครับคุณผู้ชมก็จบกันไปเป็นเรียบร้อยสำหรับคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาหรือชาวเขมรรวมไปถึงโค้ชออนไลน์ของชาวเขมรกันด้วยฮะเรียกว่าอินโดนีเซียนี่ตอกกลับหน้ายับเลยทีเดียวอย่างว่าแหละครับมันคือสีสันด้านการกีฬารับชมเพื่อความเฮฮาและความสนุกสนานเท่านั้นเนาะเพราะช่องนี้มีแต่ฮาสาระไม่ก็จะมีถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจช่องแอดมินด้วยเด้อและสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกับพับกบผมในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't.